สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันนี้วันที่ 20 แล้วเนาะวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคมนะครับ กับแนวทางหวยลาวรวมช่องแทนเถอเทิมเทิงหวยลาวไทยนะครับ หรือว่าแทนรวมหวยนั่นเองนะครับพบกันได้ทุกวันกับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ ไม่มีวันหยุดเราก็ไม่หยุดวางนะ ลาวรวมเดินดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้เด่นนะครับ 27 ครับ มากับ 1 3 5 8 ครับ 2 มา 27 ครับ 21 23 25 28 นะครับผม 7 มา 71 ครับ 73 75 78 นะครับ หลักร้อย 6 ครับ 6 2 7 นะครับ 6 2 1 6 2 3 6 2 5 6 2 8 6 7 1 ครับ 6 7 3 6 7 5 นะครับ 6 7 8 2 กับ 7 เน้นไปที่แป๊บหนึ่งนะ เน้น 2 นะครับผม 27 นะครับ 21 23 6 2 7 ครับ 6 2 1 แล้วก็ 6 2 3 นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันเสาร์เริ่มต้น8:30ครับสำหรับลาว extra นะลาว extra นี่ เกือบจะทุกวันนะครับ คือ เข้าชุดเด่นแล้วก็ชุดเจาะเนาะ ชุดเน้นก็แล้วแต่บางทีก็เข้าบางทีก็ไม่เข้านะครับผมแต่ว่าชุดรวมชุดใหญ่เนี่ยกี่ตัว 5 9 ตัว เข้านะหวยลาว extra เนี่ยเข้าบ่อยมากนะครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้ครับ